สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุธิดาพุ่มเพชรค่ะ อยู่คณะศิลปศาสตร์บัณฑิตค่ะ มนุษยศาสตร์เอกภาษาอังกฤษค่ะ มาจากกำแพงแสนค่ะ นครปฐมนี่เองค่ะ ปัจจุบันทำงานอยู่กับบริษัทเอกชนค่ะ เป็นล่ามค่ะ ให้กับชาวจีน ชาวต่างชาติ จริงๆก็พร้อมมานานแล้วนะคะ เพราะว่ารอมาสี่ปีเป็นช่วงโควิดด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็มีความพร้อมเต็มร้อยค่ะ สี่ปีที่เรียนมาก็คือได้เพื่อนใหม่ ได้ความรู้ ได้เจอน้องๆ รุ่นพี่ที่น่ารัก ก็ได้ประสบการณ์ในการในการไปฝึกงาน
ค่ะ พี่มาจากชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ชื่อเล่นชื่อจูนค่ะ ชื่อจริงชื่อมนสิริเหมรักษ์ค่ะ เรียนสาขาภาษาอังกฤษค่ะ ศิลปศาสตร์ หลักสูตรศิลปศาสตร์ค่ะ คือตอนนี้ไม่ได้ทำงานแต่กำลังศึกษาต่อปริญญาโทค่ะ ในวันนี้นะคะก็คือ มันเป็นการรอคอยมาตั้งสี่เกือบจะห้าปีเนาะอาจจะมีความพร้อมอยู่แล้วบ้างด้วย เพราะว่าตั้งแต่ปีที่แล้วเหมือนการจองชุดครุยอย่างเนี้ยจองกันตั้งแต่ปีที่แล้ว มหาลัยก็ให้เจอเพื่อนที่ดี ได้รู้ว่าสังคมในมหาลัยเป็นยังไงกันบ้าง ได้เจออาจารย์ที่ให้ความรู้กับเราได้หลาย ๆ ท่านค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อโชติกาชื่นยินดีนะคะ จบจาก มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมสาขาการบัญชีค่ะ พี่มาจากนครปฐมค่ะ พี่เป็นพนักงานธุรการบริษัทสยามสมายเป็นบริษัทเกี่ยวกับประกันภัยอยู่ฝ่ายธุรการค่ะ ความพร้อมก็คือเตรียมตัวมาอย่างดีค่ะ ให้ มิตรภาพกับพี่นะคะสำหรับเพื่อนๆ ให้ประสบการณ์ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่ไม่เคยเจออาจารย์เพื่อน รุ่นน้อง รุ่นพี่ เพื่อนต่างคณะ
ก็น้องบัณฑิตนี่มาจากจังหวัดราชบุรีนะคะ ก็เรียนจบคณะบริหารธุรกิจสาขาการจัดการนะคะ ก็รู้สึกว่าก็ดีนะคะ มีคนก็มีผู้ปกครองมีน้องนักศึกษาที่จะมารับปริญญาก็ดีอะค่ะ แล้วการจัดการก็รู้สึกว่าเป็นระเบียบดี ก็มีอาหารให้ทานด้วย ก็เขาก็เรียนจบตามกำหนดนะคะ ก็เป็นความภาคภูมิใจของพ่อแม่เนาะที่เรียนจบแล้วก็ได้มีงานมีการทำนะคะ ก็ประสบผลสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ข้างในน่ะตึง ว่าน่าจะได้สักสองอัน